สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pae Fishing Channel ครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่คลองรายันอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาซ้ำมันนะครับ สวัสดีครับโกโจก
สวัสดีครับ
มากับเรือบางบาวนะครับ วันนี้เรามาแก้มือครับ หรือว่าเราจะมาโดนเชือดเป็นครั้งที่สอง โอเค วันนี้เดินทางกันมาสี่คนครับผมมีพี่ติงครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็บางบาวครับผม เจ้าของเดิมครับผม รถติดมันน่าเบื่อ ลงเรือไปตกปลา
ต้อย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  ได้ได้
นายกทำอะไรเมื่อกี้
อ๋อเกี่ยวซังครับผม
อ่า เราจะตกแบบไหนกันครับ
ก็จะไปยืนบนซังตกเลยครับ
โอเคครับ นายกโดดลงไปให้ดูก่อนครับ
แป๊บหนึ่งครับเตรียมชุดก่อน
ไปเตรียมตัวก่อนใช่ไหม ยังดังเป้
ถ่ายแล้วอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้เข้ามาครับ มุดใต้เรือแล้วดิ
อ้าวรถติดมันน่าเบื่อลงเรือดีกว่าเว้ย
ปลาอะไรปลาอะไรเอาขึ้นมาอัดขึ้นมาอ่า อัดขึ้นมา
ว้าว ว้าวเหยื่อร้อยกรัมครับผม เบ็ดน้ำบ้าน
สลิงใช่ไหมอันนี้สลิงใช่ไหม
ตะลิงตะลิง
เก็บตาบานสวิงตาโจ๊ก
ว้าว ไม่ต้องบอกกันเลยทีเดียว
น้ำห้าสิบเมตรเอาขึ้นมา
ออมเลยครับตัวเล็ก เอาเลยวะยาวๆสากสากไหม
สั่งนี่สิ
สากไหม
สาก อ๋อสากเหลือง
รักไหม
สากเหลือง
โอ้ปลาสายไกลมาแล้ว
เถอะมึงไหน
ไปเลยพี่ไปเลย โอ้สายพี่ไหม
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่สายใครวะ พี่ไปท้ายเรือแล้ว สาก
เกี่ยวเข้ารูมันพอดีเลยอะ
มาครับโชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย นี
มาแล้วตัวแรก่บังเบาทูแล้วทูแล้ว
ตัวแรก
ครับเหยื่อ เป็นเหยื่อโมเล่ครับผมแล้วก็เบ็ดน้าปลานะครับใส่สลิงมัดมาเมื่อคืนเลยครับสดๆร้อนๆ ถ่ายรูปครับ โอเคครับผม มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น นาติงร้องไปเลยครับเมื่อกี้ พี่ติงขอดูเหยื่อนะครับ ที่โดนปลาเมื่อกี้ครับ มันกินตอนร่อนนะครับตอนร่อนลงครับ นี่ครับนี่รอยเขี้ยวครับ รอยเขี้ยวซ้ายขวานะครับปลาน่าจะกัดกัดอย่างนี้นะครับไม่ได้กัดอย่างนี้เสียดายนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่สามทาง เอาใหม่นะพี่นะ
เอาไหมเอาไหมไม่รู้ยังอยู่ไหม
<laughs>
ดูคิวดิดูคิวดิ
มันกินตอนโรยนะครับ นี่ครับผม
นี่ดิ
ดูขนาดความกว้างของปากนะครับเหยื่อนี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับ นี่นะครับความกว้างของปากมันน่าจะกัดเข้าอย่างนี้เลยครับพอมันกินตอนโรย โอเคผมลุ้นกันต่อไป ทาเคชิ มันหยอกมันหยอก
นี่ นี่
ครับ
ดี
อินทรีไหม
นี่ กัดไม่
มานี่
กัดไม่โดนเบ็ด
มานี่ อินทรีมานี่
ใช่ สามทางสามทาง
มานี่ อินทรีมานี่ กูโจกเร็วๆกูโจก มือไม้สั่นหมดแล้ว
เพราะเหยื่อ เหยื่อตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนี่โดนแล้ว กัดไม่โดนเบ็ด
มือไม้สั่นหมดแล้วกูโจก เอาไม่ต้องต่อแล้วโจกไม่ต้องต่อแล้ว
อย่าไปกดดันไง
มันไม่ถูกเลยพี่
กูโจกว่าเอามันกลับไป ตัดกลางน้ำใช่ไหมพี่
กลางน้ำกลางน้ำปล่อยเข้าไป ว่ามันของอินทรีย์ใช่จริง
มันดูดแล้วปื๊ดไปเลยไหม
ใช่ ไม่โดนเบรกไงมันกัดปะ
ติดไปกับอ้วนแล้วมั้ง กับออกอ้วนแล้วนะ อ๋อ ติดกับออกอ้วนแล้วมั้งกอง กองอยู่ใต้กองอ้วนแล้วมั้ง โอเค
อาหารทิ้งสมองพร้อมหรือยัง
ยังรอแป๊บนึง
คนละ
รอบสองรอบ
ฮะ อะไรนะ
ไอ้ตรงไหนหลังนี้
ฮะต้องดำมั้ง เออใส่ใส่ใส่ยากกัน มันใส่ขยะ
เอา บัง
เอาเอาเลยนะพี่เอาเลย อ๋อนั่นนะเยื่อย่างเด็ดเลย
เอ้ยย่อ
ลังครับฝรั่ง ลังแบบนั้นเลยเดี๋ยว
สวนสายไหมพี่
โยนโยนนั่นยัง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 นี่ ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วเป้
ลอยแล้ว
พี่ไป อะไรมันอะ พี่เรียกมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอพี่
มันว่ายอยู่พอดี
เอ้า
โอ้เพิ่งรู้สึกเอ้ย
เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัว
มันเพิ่งรู้ตัว อะไรพี่
เรียกอย่างเดียวดูรถติด
โดดทีเดียวหลุดเลย
หลุดอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
โอเคผมตอนนี้ก็ตกมาได้สักพักหนึ่งนะครับมาเฝ้าอยู่กองที่ซังนะครับปลากินดีมากครับทั้งสาวขน ทั้งเบ็ดจิกนะครับ โดนไป สองตัวครับ ตัวแรกอีโตมอนมันมันหลอกครับมันหลอกมันเห็นว่าเอ้ยนี่ไม่เคยตกปลาเนี่ย กัดเหยื่อจิกเสร็จลอยครับผม ลอยลอยทำให้รู้ว่า กูไม่ไหวครับ พอสักพักพอจะเอาสวิงตักเข้าไปดังเวี้ยว สะบัดเหยื่อลอยเลยครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับตอนแรกคิดว่าติดกองนะครับ แต่ในวิดีโอมันเป็นทำเร็วเร็วเกิน โอเคผมเวลายังไม่หมด ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยครับ บันเทิงครับผมวันนี้บันเทิง ส่วนพี่ติงครับ นี่ครับ
เด็กเซ็ง
ตรงเบ็ดนะแกตรงเบ็ดไว้ครับ แกเซ็งอยู่กับไออินซีนั้นนะครับ ไม่ได้เบ็ดไม่ได้ใส่เบ็ดสามทางท้ายนะครับ ก็เลยพลาดไปเดี๋ยวครับเกมยังไม่จบ สำหรับสองคนหลังเรือนะครับ นาโจ๊กวันนี้แกมัดเบ็ดทั้งวันเลยครับ วาวุ่นเลยครับ นี่ครับ เอาเบ็ดจิกไปใส่สาวขนนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมเอาเบ็ดจิกไปใส่สาวขนนะครับ มัวแล้ว
เดี๋ยวจะเกี่ยวนิ้วเองให้ดูนะครับ
สดบางเบานะครับหนุกกับเขาแล้วครับ สาวขนครับ
ลงไฟฟ้าแล้วครับ
โลกไฟฟ้าครับบ้านผมเรียกว่าขี้ช่อนะครับ
ไม่ได้ครับผมแก่แล้วครับ
<laughs> โอเคครับผมเกมวันนี้ยังไม่จบนะครับอยู่ที่ซังครับโอเคผมไปรับชมกันต่อครับ นี่ครับผม เหยื่อสปีดพัน ของบางอาวุธนะครับร็อกจิกสปีดพัน หกสิบกรัมครับผมกับเบ็ด เบ็ดจิกของน้ำปานนะครับมิสเตอร์ปานฮุก สอดสลิงนะครับ โอเคผม ดูกันนะว่าจะคล้องปากปลาหรือว่าจะคล้องปากกอง ดูนะครับว่าปลาอะไร หมุนมาแล้ว ไม่อยากเอาขึ้นมาเลยอ่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ไม่อยากเอาขึ้นมาเลยครับทุกคน ผมไม่อยากเอาขึ้นมาเลยครับทุกคน
กันดีจริง
มาเกมครับมาเกม
ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับผมกับเหยื่อสปีดฟันร็อกจิก แล้วก็เบ็ดตาปานนะครับ สุดยอดครับผม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่มันไม่ใช่คลื่นนะครับไม่ใช่คลื่นไม่ใช่ลมครับ ขาจับกล้องมันไม่ดีครับ มันโยกเยก คลื่นไม่มีครับวันนี้คลื่นไม่มีลมก็ไม่มีครับ
ได้ไหม ฉันได้
ดับเบิล
แน่นอนครับ
ศาสตราจารย์แห่งออกฟอร์ด
มาเก็บอีกตัว
นี่ครับผม หมานจริงเบ็ดหน้าปาน
สามสาม สามสาม
ไปตรงนี้เลย พูดถึงเมื่อกี้นี้ โดนแล้วนะนั่นนั่น ไปเอาไปตู้ช่วยตัวเองก่อนนะ
ยังไงนะ มาดิ อ่าพาออกก็
อ่ะ
ไอ้โจงนั่นแหละ
ไอตัวนี้แหละมันมาเป็นฝูง มันเลย ตัวเดียวกัน ยกขึ้นมาเลย ยกแล้วหักคอมันเลย ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงได้ไหม สวิงอยู่ สวิงไม่ได้สวิงก็จุยอีก ตัวเดียวกันเลยพี่
มาเนี่ย
ยกไหม
เออยกมา เจอฝูงมัน
อ๋อมาดีครับ
ได้ดีพี่
นี่ครับผม
โอ้ย อาเดี๋ยวได้มาแล้ว ยกเลย เลยเลยเลย
เจ้าเล็ก
เจอเข้ามาแล้ว
สบายใจ โอ้โห้
โอ ย
สวยเลยครับตัวนี้
เก๋าเล็ก
เล็กวะ
โชว์กล้องหน่อยพี่
เอา
คุ้นมือไหม
คุณเคยกันอยู่ครับ
ไซส์เดียวกันเลย
ใจเดียวใจโอ้
ระวังระวังระวัง
เก่งแล้ว
ไม่ใช่ลิง
ใช่แล้ว
เหมือนโฉมเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เป๊ะดึงไปหัวเรือแล้วอ้อมเลยถ้ามันมุดอะดึงไปได้ไหม
โอ้ไม่ได้ อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ไง มันไปฝั่งนู้นอะเดินไปเลยเดินไปเลยเออดึงไปหัวเรือแล้วอ้อมไปเลย ไอ้เล้งเหมือนเดิม
ว้าว
ว่ามันกินชาลาดมันมันพาหาสายมันวิ่งหาสายเห็นไหม อย่ามา
ยกมิเตอร์
ปล่อยเล่นนะครับ
ตัวนี้น้ำยาหนมจีนตัวนี้ห่อหมก
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้พอ
พี่ดิ้งพี่ดิ้งหันหันกล้องมาหน่อย
พอได้ทำแล้ว จะเล่นก่อนได้ไหม เอาเล่นไป ไอ้เบื่อสลิงไม่ต้องห่วง
สุดยอดบังเหมา ดูมันมันมันควานหาสายอย่างเดียวเลยปากมัน
ใช่
ยกไหม ยกก็ได้
ยกเลยยกเลย
ว้าย
พอแล้ว เป่ายาวนะโยม
นี่เล่นแต่ของยาวครับมันเนี่ย
โอเคครับผม กับครึ่งวันเช้าครับผม จัดอินทรีไปสองตัว นี่ครับผม
อินทรีไม่ไหม
อินทรีครับผม
เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ
อินทรีครับมันไม่รู้ว่าผมปลาสลิงมาครับ นี่ครับผม นี่ครับผมไป โอเคผมขออนุญาต ทานข้าวเที่ยงก่อนครับผม นี่ หมดแรงนะครับ นะจุกหมดแรงเลยนะจุกนะจุกนะจุก ชักอยู่คนเดียวครับ
ติ๊กครับจักหมอครับ
ชักหมอครับผมชักหมอ
ไม่อยากมาครับ
โอเคผมกินข้าวกันครับ กลางน้ำ
มาเลยครับ มาไปเรา
ปลาอะไรวะ อย่าบอกไอ้ลิงแล้วนะ ลาว
มัน
มาแนวลาวครับมันยาวครับ
มันมันมัน มัน
ไอ้แกนะครับไม่ตึงไม่ยกเลย ไม่เลยครับ
มาด้วยกัน
อ๋อ
มาด้วยกันมันอยู่คนเดียว
พูดอยู่เมื่อกี้ไม่มีมันก็เหงาอะ ไม่มีมันก็เหงาแหละมันมาแล้ว
Very good.
กินดีขนาดนั้นนะครับ
มินเขียวครับ
เหยื่อของใครครับ
นี่ก็ไม่ว่าหยิบเป็น ขี้เกียจปลูกเอาคันนี้เคาะเล่นดีกว่า
เออ
ผมก็จะเคาะอยู่นี่
อร่อยวะ
โอ้ยไม่ใช่เว้ย อะไรนั่น
โหดจัด
เยอะครับ
โหดเกิน
ใส่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ
เข้าเหยื่อเลยครับ
นี่อันดามันครับ
ทะเลอันดามันที่ว่าสมบูรณ์นะครับ นี่ดูปลากินเหยื่อจิกสี่สิบกรัม นี่ ดูแล้วดูแล้วนะจุก ดูแล้ว
โชคดีจังเลย ปลาได้แล้ว ชโย พรุ่งนี้ผมจัดงานเลี้ยงนะ
อะไรนะอะไรไปดิ
เกี่ยว
เป็นยังไงบ้างครับพี่
สบายสบายครับ สบายสบายวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายเอกเต็มตัวเลยนายเอก เต็มตัวเลย รับทรัพย์
หลุด
อยู่ไหม
ไม่รู้อะไร หรือว่าเกี่ยวตะกัวใครมาไหมไม่ชุ่นเลย
ไม่ใช่
ไม่ชุ่นเลย ตุกตุกทีหนึ่งแล้ว
ดอ ดอ
ฮ่าฮ่า
ดอดอ
ตามคำขอบอกว่าเดาก็ได้
เย้ ชโย
ท่านได้มาถึงแล้ว
ใหญ่กว่าเพื่อนเรา
ดอบิโด
จัดให้ตามคำขอ ไม่งงไงเลยนะนะโจ๊ก
เดี๋ยวเพื่อนได้กันนะพี่
โดนครับ
เอากระจกตื่นแล้ว
ยกเลยครับ
เก็บไปเลย
หวานหน่อยครับโอ้ยเพราะว่าสายมันเล็ก โอ้ขาดหลุด
เออ
เอออะไรวะ
ขาดว่านแล้วนี่
มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
หลุด
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ของผมสามทีแล้ว
อย่างไร โอ้ยนานๆจะกินนะกูทีนึง แล้วมันหลุด กินนานกินก็ไม่ได้ ไอ้ เอ็มบัง
อืมน่าจะแก้มบาง
ทำมานี่ทำมานี่ทำมานี่
เอา เอา
โอ้
หลุดแล้ว
ตามมาครับผมตามมา
โอ้มัน มันเรื่องไม่ใช่ตรงนี้แล้ว
นี่ผม ปลาตะมะเบ็ดน้ำปลาครับผมกับเหยื่อซุปเปอร์จิกยี่สิบกรัม โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับทริปลายันในวันนี้ เอื้อนเอื้อนเหมือนแนวเรียนเลยครับ ดีนะไม่นั่ง เอื้อนนะครับผมแต่ว่าสนุกครับ นาจุกเป็นไงบ้างครับ
ก็มีหลุดบ้างครับ แค่ช่วงทำบุญ
อ่า
ช่วงนี้สะเดาะเคราะห์ครับ
ครับพี่ดิมเป็นไงบ้างครับ
เขาฮิตปลาดาบกันใช่ไหมช่วงนี้
ประดับครับ
อ่าของเราก็ดาบ
ดับยาวเลย
ดาบยาวเลยกวนทั้งกวนทั้งลำเลย
เออ อุปกรณ์ครับผมเต็มคันรถ เตรียมตัวจะออกเดินทางคืนนี้ก็ไปต่อกันอีกครับ
ไปกลับบ้านไปเอาน้ำพริกก่อนครับบัดนี้น้ำพริกหมด
น้ำพริกหมด
ใช่ครับ
ปลามันกินน้ำพริกครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เบิดคำซีว่าวไม่รู้อีพูดอะไรต่อดี <laughs> เบิดคำซีว่าว ค่อยไปตัดนะ นี่ครับ บางบ่าวครับผมสถานการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สวัสดีครับก็อ่า ค่อนข้างที่จะหาตัวยากพอสมควรนะครับวันนี้
ค่อนข้างเลยครับ
ใช่
ผมว่าหายากนะ
<laughs> เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากเลยวันนี้ แล้วก็ มีลมบ้างนะครับวันนี้ก็เลย ทำให้เป็นอุปสรรคในการตกปลานะครับวันนี้ ก็ ทริปหน้าไว้ค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่า สถานการณ์จะเป็นยังไง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เพจ Pae Fishing Channel นะครับก็สวัสดีครับ
แล้วเรือครับเรือเรือ
เรือก็ ถ้าสนใจ ตกปลาหรือว่าท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการังนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ตาบ่าว Fishing Boat นะครับผม
ได้หมดใช่ไหมบางเบา
ได้หมดครับผม
กลางวันกลางคืนค้างคืนเป็นเดือนนี่มีไหม
ค้าง ค้างคืน อ๋อก็ <laughs> อันนี้ต้องคุยกันอีกทีนะครับผม
<laughs> โอเคผม
ก็
ก็สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของบางเบาไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปตำกันได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Pae Fishing Channel ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ